โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผมจากผม mr.gullit นะครับวันนี้เราก็มาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามว่าการตั้งค่า live stream ใน OBS ของผมเนี่ยตั้งค่าแบบไหนบ้างนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับผมนะว่าคอมของผมเนี่ยไม่ใช่สเปคคอมที่แรงมากนะครับผมนะแล้วก็ ที่ผมจำได้คร่าวๆนี่ก็จะมีการ์ดจอ GT 730นะครับผมนะแรม8 GB Core i5 6400นะครับผมนะแล้วก็Windows 8.1 Pro <laughs> ที่จำได้คร่าวๆของสเปคคอมตัวเองนะครับผมนะโอเคเราไปเริ่มดูของการตั้งค่าหน่อยแล้วกันนะครับผมนะการตั้งค่านะผม output นะผม stream นะฮะ ที่ตั้งไว้ก็มี audio track นะผมนะปรับเป็น 1 นะครับผม แล้วก็ end record คูณ 260 นะครับ แล้วก็ option mode นี่ก็ตั้งเป็น advanced เนาะแล้วก็มาตรง rate control นะผม CBR นะ bitrate 2,500 นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ keyframe นี่ผมปรับเป็น0เนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็น super fast นะครับผมนะ แล้วก็ profile นี่ก็ตั้งเป็น high นะครับผมนะที่ตั้งก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วตรง record ก็อันนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรไว้นะเพราะผมไม่ได้อัดคลิปกับOBS นะครับผมนะ ส่วนอื่นนี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ผมก็จะให้ดูนะว่าเผื่อใครอยากจะตั้งค่าเหมือนผมอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเป็นด้วยแหละไม่ใช่อะไร <laughs> โอเคที่ตั้งไว้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผม ปรับไว้เรื่อยๆนะครับผม ผมลัด Advanced พวกนี้นะผมไม่ต้อง Advanced ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเขียนหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าเราดูแล้วกันนะครับผมนะ อันนี้ Stream Delay ผมก็ปรับเป็น1วินะแต่ก่อนนี้ปรับ10หรือมันก็อาจจะมากกว่า10นะครับผมนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมนะ โอเคอันทั่วไปนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะน่าจะปรับเป็นพวกสีโทนพวกนี้นะครับผมนะโอเค ส่วนตั้งค่าวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมนะส่วนใครที่คอมสเปคใกล้ๆกับผมหรืออาจจะสูงกว่าผมนิดนึงแต่ว่าอาจจะตัดเอ้ยไม่ใช่อยากจะแบบว่า live stream แบบลื่นๆแบบผมก็แบบนี้ได้นะผมนะ ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ